สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคนะครับมื้อนี้ เป็นแรงวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ ทางช่องเฮา อ่าได้พา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาตามแนวทางตัวเลขนะครับของท่านพระอาจารย์อ่าหลวงปู่สามแปดเฮานะครับ เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายอีหลีเอารอพี่น้องเฮา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาตามแนวทางของปู่สามแปดกัน ว่าปู่สิฟันไปตัวใดเน้นไปตัวใด แล้วก็หลวงปู่สิเปลี่ยนตัวเลขบ่นะครับ เฮามาไปกราบนมัสการหลวงปู่นำกัน ขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านเลยครับ
กราบนมัสการครับปู่
หนึ่งห้า
กราบ
สามแปด
กราบนมัสการครับปู่
นมัสการค่
เออ
ครั
ะ
เจริญพร
บผม
ครับ
นี่แหละ
ค่ะปู
หนึ่งห้าสองห้านี่วันนี้มาเช่นพูดมักกโมลัง
ล่าง
เออนี่แต่ว่าสี่ใบคุตัวว่าสี่ตัวมาสองตัว
สี่ตัว
เออมาสองตัวล่าง
สี่ตัวมาสองตัวล่าง
เออมักมีผัดไปซื้อบทที่ยืนบทถือเลข
บัดนี้สิให้เน้นๆตัวใดบัดนี้
เน้นหนึ่งห้าสอง
เอา
นี่แหละล่างเนาะหนึ่งห้า สุ่มเก้าก็ไว้คือเก้าละหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งอย่างเจ็ดหนึ่ง
เอา
มันก็ถือกันมีหนึ่งอยู่
ฟันโค้งสุดท้ายบ่นี่เปลี่ยนตัวฟันบ่
เออมันตัวมักมันมักบามสูตรมันถือดี
โอ
มันใช่กันนะ
โอ
้
้
สูตรก็ถือกันละหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
นี่นี่นี่มันมา นี่สูตรนี่ก็ถือดี สูตรนี่ก็ถือดี
ค่ะ อันนี้สูตรนี่ปู่เขียนให้สูตรเก่าบ่
สูตรเก่านี่
อันนี้มามาโค้งสุดท้ายนะคะ เนาะลายมือแล้วพี่น้องแต่ว่ามือนี้มาย่ำ
เออ เออนี่เออนี่แหละ
มาย่ำโค้งสุดท้ายนะคะเนาะ
เออนี่แหละ จะทิมมันอันนี้ก็ได้
ค่ะ
นี่คือหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง มีเท่านี้ละ
แต่ว่าบัดนี้มามือนี้ล่างสิให้ฟันสิบห้า
นี่ เออสิบห้าสองห้ามีเท่านั้นเดียว
อืม
สิบห้ากับสองหาล่าง
เออเออเขียนไว้นะที่ตัวมาสองตัวบอกพระเจ้าเนี่ย
โอสี่ตัวมาสองตัว
มีผาดได้อยู่นี่
โอ
ล่างบ่
้ครับ
ล่างอย่างเดียวมึงดูนี่ว่าผาดจะเถียไม่ใช่สูตรเก่งๆนี่
ค่ะ
เรียกสูตรเก่งๆ
ครับ มีชื่อสูตรบ่ปู่
ฮะ
สูตร บ่ได้ตั้งชื่อให้เนาะ
โคตรบ่ได้ มันเก่งแห้งแล้วสองสูตร
ครับผม
โอ้สูตรเก่งเนาะ
โอ้
อืมนี่
สูตรแม่นยำ
คันบ่มี ถือที่ตัวนี้บ่ถือเลขเด้ล่าง
อืมถ้าถ้าบ่มีสี่ตัวนี่
อ๋อบ่มีอยู่นี่บ่ถือเลข
เออนี่เห็นบ่นี่เบิ่งแม่นเลยทุกงวดเลย
อืม
ทุกงวดบ่มีผาดเลย สี่ตัวมาสองตัว
ค่ะ
ตัวมาสองตัว
สี่ตัวมาสองตัวล่าง
มักมักหนึ่งหาเลย มักหนึ่งหาอะไรอยู่นี่ตัวคู่นี่
มักหนึ่งหาแต่ว่าเน้นทางล่างบ่ปู่
เออล่างเนี่ยสูตรล่างเนี่ยบ่ให้บนเนี่ยนี่
สูตรล่างบ่เป็นบน
โอ้สูตรล่าง ครับครับ มักหนึ่งหาแฮง
บ่ให้ มักหนึ่งหากโม
สี่ตัวมาจากตัวกับผู้
สี่ตัวมาสองตัวล่าง
มาสองตัวล่าง
แต่บ่ซื้อในนี่ก็บ่ถืออีกคน
โอ้
เอาบ่ซื้ออยู่นี่บ่ถือเลข
กันกัน บ่บ่
ปู่เน้นย้ำอย่างคักเด้อถ้าบ่ซื้ออยู่ในนี้บ่ถูกว่าซั่น
บ่ถือเลย
หนึ่งห้าเม็ด
ละ นะ
มาเป็นตาดีใจ
เดียว
บ่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อล้านเปอร์เซ็นต์
แท้
ล้านเปอร์เซ็นต์
อ่ะนี่
อันห้าสี่นี่มักบ่ปู่
มักก็บ่มักทอม
บ่ทำมักทอหนึ่งหาเนาะ
ทอหนึ่งหา หนึ่งหาสองหาเพิ่นเข้าไป
อ
อื
ม
แต่ว่ามีอยู่นี่สองตัวล่าง
ม
ค่ะ
เห็นบ่ว่าหัน ศูนย์เก้านี่ก็ศูนย์หกเนี่ย
นั่น
บัดนี้บ่มีศูนย์อยู่นี่สี่ตัวนี่
ครับว่ามัน
อ๋อ
มันเป็นซั่นดิ
สิมา ครับ
นี่เบิ่งยังหั่นเบิ่งดูเหลือศูนย์ติดเห็นบ่หั่น ศูนย์ติดมา
งวดนี้เรียกเรียกนี่งวดนี้ศูนย์ไปวังวัง
งวดนี้บ่มีศูนย์เด่น สี่ตัวนี่สี่ตัวบ่มีศูนย์อยู่บัดหลัง
ครับศูนย์ไปวังวังแล้วรอบนี้
เออนี่ดิเห็นบ่หันศูนย์เหลือ
ครับ
ศูนย์เก้าเห็นบ่กลัวศูนย์หกนี่ก็ศูนย์เก้า
ครับ
เนี่ยหั่นนั่นมึงยังหั่นบ่ผิดเด้คันมีศูนย์ก็มาศูนย์หล่นสี่ตัวนี่
ค่ะ
ครับ
บ่มีให้สิติดกับทางหลังบ่มีศูนย์หัวนี่
ไปสิติดกระซังว่าซั่น
บ่
บ่มีศูนย์
บ่บ่มีศูนย์
สำหรับปู่สามแปดเลขบ่มีศูนย์สำหรับ
บ่
อันสี่
ล่าง
มีศูนย์หลัง
ตัวขวามือนี่ดับบ่ปู
เออเออนี่บ่บ่ต้องถือติดอยู่
นี่
นั่น
อันนี้ เลขดับบ่
เออนี่บ่ไม่มีนี่
ศูนย์สามหกเก้า
ไม่มี
เออนี่นี่เอาสี่ตัวนี่ประกบกันด้วยนี่
นี่
เขียนให้เขาเจ้าเบิ่งด้วยนี่แต่บ่
โอ้ ค่ะ
เอา
มีสี่ตัวนี่บ่ถือ
บ่บ่มีสี่ตัวนี้บ่ถูก
บ่
หนึ่งห้าสี่สองนี่บ่มีนี่
อืมคันบ่แม่น
บ่แม่นมั่นใจร้อยติ
โอ้ย
โอ้ยล้านเพิ่นแหละ
โอ้
โอ้
คักเถอะวะ
ล้าน
ล้านเปอร์เซ็นต์
มันถือมาเดี๋ยวมันบ่ผิดจังหวัดมันก็สิว่า
ครับผม
โอ้ยว่าเป็นตาดีใจแฮงแต่เนาะ
ครับผม
เอฟซี
ครับผมดีใจหุ่มหุ่ม
เฮา
โอ้ย
เออฟังปู่เว้าแล้วดีใจหุ่มๆ
อิหยัง
มื้อแลงสิบ่ไปนอนฝันซะบ่ปู่
สิสิเด้อเดี๋ยวลองลองไว้กับสองหาเพิ่นเด้อ
ซื้อตัว โอ้ลองสองหาฟันเน้นๆคือ
เอา
เออ
เม็ดเดียวหนึ่งหา
เออเออเอออยากอยากเอาบนไว้ก็ไว้ก็ได้
โอ
สองหานี่ว่ามันมีอยู่
้
ตัวบนก็มีติดอยู่สองหางวดนี่
อืม
โอ้บุอันสองหานี่คืออยากซื้อบนซื้อได้แต่ว่าหนึ่งหานี่ซื้อแต่ล่างอย่างเดียว
เออได้ได้ เออเออลักร้อยให้เอาเก้าตัวเดียวนี่มัก
โอ้
แปดเก้าศูนย์เอาเก้าตัวเดียวมัก ละลักร้อย
ค่ะ
มีส่วนนั้น บ่ไปปืนหรอกเพิ่นล่ะ
อันนี้คือสี่ตัวมาสองตัวล่างเด้อค่ะพี่น้องคะอันนี้ตัวปูฟันเน้น
จะสูตรเก่งๆ
เปลี่ยนตัวฟันเน้นนะคะแต่ว่าตัวตัวที่
ซุ่มนี่ก็ไว้คือเก่าหลายหนึ่งเจ็ดกับหนึ่ง
ซุ่มนั้นก็เอาไว้คือเก่านะคะนี่คือตัวนี้นะคะเนาะ
มันก็ มันเด่นเจ็ดคือกันได้ซุ่มก็ได้
อันนี้คือเอาไว้คือเก่านะคะ
มันก็มีหนึ่งอยู่ อืมก็มีหนึ่งคือกัน
แต่ว่ามาย่ำอีกพี่น้องพ่อมาย่ำปูฟันให้เม็ดเดียว
นี่นี่นี่บนบนบ่ได้ไปเปลี่ยนตัวอื่นนี่
นะคะเนาะ
นี่แปดเก้าศูนย์หลักร้อยมัน
โอ
คือ้แปดเจ็ดบนเห็นบ่มันบ่พลาดมันบ่ผิดจักเที่ยเนี่ย
แหงว่าบนฟันแปดเจ็ดคือเก่า
คือเอากระร่องแปดหกเท่านั้นนี่เท่านี้
ลองแปดหกฟันแปดเจ็ด
เออนี่เท่านี้
เอาสิบแปดเท่าเดปู
นี่
สิบแปดเท่าเดหนึ่งแปดหนึ่งเท่าเด
อยากเอาไว้ก็ไว้ตัวเนาะเออ
ติดไว้คือเก่าบ่
<laughs> มันมันหลักแปดอยู่แล้วอ่ะ
โอ้ค่ะ
บ่ได้เปลี่ยนดอกซุ่มนี่
ค่ะบน
คือมันมันบ่บ่ผิดจังหวัดว่ะก็ว่า
ครับโอ้เป็นตาดีใจปู่ว่าล้านเปอร์เซ็นต์ว่านี่แหม
ตลอดเลย
บนฟันแปดเจ็ดเม็ดเดียวนะคะ
นั่นแหละร่องแปดหกเท่านั้น
ล่องแปดหกเด้อค่ะ
หลักร้อยเก้าตัวเดียวนี่
ค่ะ
มันมีสิทธิ์มานำกันบ่ปู
ฮะ
มีสิทธิ์มานำกันบ่อันที่ว่าแปดเจ็ดนี่
ห่วยมันออกนำกันเด้มื้อนี้เด้
ครับผม
เห็นบ่หนึ่งสองนี่ปูก็ถึงหนึ่งสองนี่บ่หั่น
ครับ อืมครับ
อืม
นี่ พี่แต่ว่าหลักร้อยเอาเก้าตัวมาบ่ถึง
โอ้วงวงกลมสองอันนี่มานำกันตัวสนะ
<laughs> นั่นเดียวเห็นบ่ปูวงไปก่อนไปเห็นบ่
ครับ
อืม
<laughs> เห็นบ่ปูวงไว้นี่
งวดงวดนี้หลักร้อยวงเก่าบ่
ว่วงเก่าแล้วนี่เด้
อ
อื
ว่วงไว้
ืม
ม
กวนเด้
ลงไว้ก่อนเลย
ถ้ากวนศูนย์ห่วยมัน
เอาก็ก็
เก้าผู้เพิ่นมักเก้าก็ศูนย์เนาะ
งวดที่ผ่านมานี่ก็หนึ่งสองเข่งๆเนาะปู่เนาะ
เห็นบ่สัน
ถือคักถือแน่เนาะ
คือข้าวบ่สัน
นั่นแหละ
ครับ
จังซี่แหละมันสิไปเอาตัวอื่นได้บ่นี่แม่เห็นตัวชัดๆอยู่นี่
อื ม มันตัวสัตว์เก่าสัตว์โลดอะติ
เอาค่ะแคนแคนเลยเนาะปูเนาะ
แปดเจ็ดมาเลย
ว้าพุ่นน่ะแปดเจ็ดว่าสั่นพี่น้องเอา
เออ
เอาค่ะ ยังเป็นตัวเก่าสำหรับเลขบนนะคะเนาะ
เห็นชัดๆเห็นบ่อันเขาเจ้าเห็น
เก้าแปดเจ็ด
เห็นชัดๆเห็นบ่เขาเจ้าได้ล้านกว่าเห็นบ่
เห็นแล้วปูเห็นแล้ว
เอามีพูดไล่ล้านกว่าอยู่บ่ปู่
ล้านกว่าแล้วนี่
ครับ
ถือกจังได้ถือกถือกเป็นล้าน
อ่านี่ ล้านกว่าแล้วเขาเจ้าซื้อหนึ่งตัวเขาเจ้าเห็นมาตลอดตรงว่า
ไทน้อง ไทน้องค่ายเห็นบ่ปู่
นั่นละนี่
โอ้
หนึ่งสองนี่เห็นบ่
โอ
ห้ามก้ลับผู้บอกเลย
ห้ามกลับ
ผู้มาเอาเห็นบ่
ครับ
เขาเจ้าใจเขาเจ้าถือมาตลอดมือมันตรงๆเลย
ค่ะ
สี่สองเห็นบ่นั่น
ค่ะ
คนบ่มักเห็นที่สองเห็นบ่หันผู้ก็ยังว่าอยู่
แมนอยู่
มันเทียดคนที่สองผู้ว่า
ปูปูนั่นล่ะว่าบ่มักเนาะหนูก็บ่ซื้อตัวปูสี่สอง
เห็นบ่บาดมือหนึ่งสองมันไผบ่ซื้อก็บ่ถือบ่ได้เนี่ยเห็นบ่ออกมาหนึ่งสองเนี่ย
เขียน เขียนลงใหม่ติ ครับ
บาดนี้ก็แปดเจ็ดเห็นชัดๆก็สิเกี่ยวบ่นี่
อืมเอาเอาครับเอา
มักบ่พี่น้อง
ครับ
มาเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
ครับผม
แปดเจ็ดบนนะคะเนาะ
ปู่ว่าเห็นคักๆเสียวบ่ว่าซั่น
นี่หลักร้อยมันเห็นบ่เนี่ยหลักร้อยสามตัวบ่ทันพิจารณาเด้นี่
อ่าถือสิบสองล้าน
ฮะ
บ่
หน่วยล้านล้านกว่าเพิ่นแล้ว
โอ้ถือล้าน
ล้านกู
อ่าขนาดสองตัวนี่เขาเจ้าเห็นมาเขาเจ้าถือมาเพื่ออย่างแล้วนี่
อ่าถือเป็นล้านสิบสอง
เห็นบ่นี่ชัดๆเลย
ค่ะ งวดนี้แปดเจ็ด
นี่เห็นชัดๆนี่สิบ่เอาก็เฮ็ดจังได๋นี่
ครับ
โอ้ต้องเอา
นั่น
นี่เห็นบ่หนึ่งสองเห็นบ่
เนาะปูเนาะอยากได้เงินล้านซื้อเลย
หนึ่งสองสี่สองเห็นบ่นี่
ค่ะ
เห็นบ่
เห็นอยู่ปู่
หนึ่งเก้าหนึ่งแปดเห็นบ่บัด
ครับ อืม
หกเจ็ดเห็นบ่ถือมาเบิ่นตัวนี้
อืมมันสิไปเอาตัวใหม่อยู่แปดเจ็ดติ
ที่ไปเอาตัวไม้จังได๋อีกนี่แม่
อืม
เออ ใครอยากถือซื้อเอา
ไอ้เพียงเชื่อเอาตัว
อันปู่ เอฟซี
เอา
ผมขอความมาว่าชอบเสียงหัวเราะของปู่มากเลยว่าซั่นคุณวราพร
<laughs>
อืม
ฮะ แฮแฮสคุณครับผม
โอ้เห็นสัตว์อยู่บ่เอากับ
ครับผม ครับ
โอ้ย ดวงคนบ่มีก็ยังว่า
ครับ
คนสิบ่ถืออีกมันคือกันกับกับที่สองนี่ก็ยังว่าอยู่หนึ่งสองคนสิบ่ถืออีกก็ยังว่าอยู่
คุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมนะครับขอบคุณทุกข้อความและกำลังทุกกำลังใจครับพี่น้องเอา
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะคะเนาะ
เอาพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเอาเด้อนี่นี่ซุ่ม
ท่านที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอเด้อเดี๋ยวผมหาหมองเหมาะให้พี่น้องแคปก่อนเอาบาทนี่
จ่าลายอยู่นี่มันบ่กลับไปจักเทื่อเด้เนี่ย เนี่ย
เหมาะแล้วไป
มันออกมาตรงๆเลยนี่เห็นบ่นี่
เอาแคปหน้าจอครับพี่น้อง
สี่ตัวมาสองตัวล่าง
เอาแคปหน้าจอพี่น้องคะล่างนะคะ ฟันหนึ่งห้าเม็ดเดียวนะคะ บนฟันแปดเจ็ดเม็ดเดียว
มีเท่านั้น
นี่ละพี่น้องบักเพิ่นถือเป็นล้านนะคะ เนาะไผอยากได้ซื้อเอาปูว่านะคะ เงินล้านนะคะเนาะแปดเจ็ดสั่น
อืม เอาชัดเจนนะครับเนาะ
นั่นแหละนี่แหละเบิดเท่านี้แล้วบ่ได้ไปปืน
ปาดเพิ่นถือจังใดถือเป็นล้าน
ครับ แคปหน้าจอไว้ครับ
ขอขอ
เอาก็ยังว่าใจใหญ่
เอฟซีเฮา
ขอชมเลขดับอีกนะปูผมประทับใจเลขดับคือกันได้อบัด
คักแน่ถึงจนว่าเอ้ยใจใหญ่คัก
เลขดับบันปูวะใส่เลขดับเลขบ่มี
เอาเอาเลขเอาเลขดับมาให้เมืองในสี่ตัวนี่เลขบ่มีนี่
บ่ท่านไปท่านมาเที่ยเลยมึงยังนี่
เออครับผม เอามาสู้กันเมืองนะครับผมนี่
นี่ นี่นี่ บ่ท่านมาเที่ย
นั่น
มีศูนย์มีสามมีหกมีเก้า
นี่ นี่ เห็นบ่นี่เขียนไว้บ่มีจะเที่ยนี่
บ่บ่มีอีหลีบ่ปู
บ่แล้วนี่
โอ้งวดที่ผ่านมาออก
นั่นแหละ นั่นเห็นบ่
นี่บ่
นั่นแล้ว
ดับ
ดับ
นั่น
ดับ
นั่นมีบ่ซั่นนั่น
โอ้ค่ะ
นั่น นั่นตลอดบ่หั่น
นวดนี่ศูนย์สามหกเก้าตาย
มัน
นั่นแล้ว
แอดแซด
ดับล่างหรือดับบนปู
ล่างล่างล่าง
โอ้ดับล่างอย่างเดียว
เออนี่นี่นี่
ก็คือล่างบ่มีศูนย์บ่มีสามบ่มีหกบ่มีเก้า
บ่ บ่นี่เห็นบ่หั่น
เอาบัด
นี่ นี่เลยสี่ตัวนี่
เอา
ครับ
เนี่ยมันบ่มีอยู่นี่เห็นบ่อืมนั่นบ่มีศูนย์นี่
ครับ
ค่ะ
เอาตัวบ่มี
มันสิศูนย์ได้
<laughs> ตัวมีแต่ติ
ศูนย์ดูคักแท้ที่ปู
โอ้ย โอ้ย
เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับ
จ้างมันก็บ่มีหรอก
จ้างเขาบ่มีเลยบ่ปูโอ้ยมันใจแท้น้อนี่
บ่บ่บ่มีบ่มี
ผู้
ว่ามันใจแล้วมันถือมาตลอดเนาะ
ผู้สี่เป็ดไอ้แปดกับเจ็ดว่าพากันเห็นบ่นี่พากันเห็นบ่นี่ว่าซั่นโอ้ยมักหลายครับผม
บ่
อืม
ใส่นอกแปดกับเจ็ดเนาะพากันเห็นบ่นี่
โอ้ยปูอารมณ์ดีปานนี้ถือกันละพี่น้องงวดนี้นะคะ
เอาแคปหน้าจอไว้ครับแนวทางตัวเลขของปู
ครับผม
สามแปดเฮาครับมื้อนี้เป็นมื้อแรกวันที่สามสิบเอ็ดเด้อพี่น้องโค้งสุดท้าย
นี่นี่เห็นบ่นี่นี่ เมื่อผ่านจะเชื่อนี่ก็ได้นี่
ค่ะ
นี่สี่ตัวมาสองตัวเนี่ย
อ๋อค่ะ
เห็นชัดๆบ่นี่ใช้มักสองกับใช้สองหา สองทีใช้มักสอง
ไผมักซี่เด้บัดเอาใส่ซี่หยังบัดนี้
มักทีก็ใช้หนึ่งทีทีหนึ่ง
หนึ่งสี่สี่หนึ่งตัวเดียวโคโล
นั่นนั่นแหละมีส่วนนั้นนี่
บ่
สี่ตัวมาสองตัว
คืออยู่นี่
ปูปูจับคู่ซื้อเบิดเลยบ่ในสี่ตัวปู
ห่วยปูเอาเบิดแหลนเด่นนี่เด้อ
บ่
อืม
ครับ
โอ้ยออกมาได้ลอตเตอรี่เงิน
ได้รวดแล้วเนี่ย
โอ้
คุณวราพรครับผม
นักตัวเดียวนี่ก็แม่นหนึ่งห้า
หา
บ้านนี้ก็เฮ็ดเอาตัวกันทึ่นตัว
ขอให้มาเด้อจ้าปูสาธุสาธุว่าซั่น
ฮะ บ้านนี้ก็ตัวกันทึ่นตัว
จ้า
ครับผม
เออ
ครับผม
เห็นบ่เด็กน้อยเขาถือคู่มันเห็นบ่
บ่อ๋อ
เล็กน้อยถืออีกแล้ว
ง่อยถือเหรียญเนาะ
เด็กหน่อยเด็กเด็กหน่อยนี่คือลูกสาวเพิ่น
ลูก ลูกเท้า
ผู้ใหญ่ซื้อบ่ถือจักเทื่อ
<laughs> ถึงได้เด็กหน่อยติปู
มันปองโพดบ่ปู มันปองโพดบ่ผู้ใหญ่มันซื้อบ่ถือ
มันมันเห็นมัน
สู้เด็กน้อยบ่ได้เนาะ
มันสิแม่นอยู่บ่เพิ่นว่าดิหัน
เออ
ว่า
เออครับ
อืม
มันสิแม่นอยู่บ่นะเฮาเฮ็ดให้เบิ่งเบิ่ง
เออมันสิแม่น
ครับ
อืม
อยู่บ่ติบัดออกมาโอ้ยแม่นอีหลีว่าสิบ่ปู
เธอเบิ่งยังบัดนี้ก็ได้จะแนมได้นี่มาหนึ่งคู่อยู่นี่
<laughs>
มาหนึ่งคู่อยู่นี่
นะ
ค่ะ
สี่ตัวมา สองตัว
มาหนึ่งห้า
เอาบัดนี้พี่น้อง
สองห้าติ
เอาแคปหน้าจอไว้นะคะ
เห็นชัดๆ
สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุญขอบคุณปูเด้อค่ะ
เห็นชัดๆเด้อนี่เด้อสี่ตัว
ปู ค่ะเห็นแล้วค่ะ ปู
มาสองตัว
ค่ะ
ครับ
เห็นคักแล้วครับ
ให้พรเนี่ยค่ะ ปูเพื่อถูกรางวัลไง
ให้พรเนี่ยให้พรเนี่ย
โอ้ย
เอามานี่
โค้งสุดท้ายมาปูให้พรดู
เข่งๆเอานิมนต์ปู่อวยพรให้ เอฟ ซี นะอวยพรซื่อๆก็ได้ดอกบ่ต้องเป็นภาษาบาลีครับผมเว้า
เออเนี่ย
นี่ละครับผม
กูบอกเปลี่ยน
<laughs>
เอา
ปู่อายบ่ปู่
ผู้อายผู้อายความบอก
เอาเสียงหัวก็ได้ซะเอาเสียงหัวซะ
ผู้อายความบอกว่า
บ่เอาเสียงหัวก็ได้
ปูอายความเว้าติโอ้ยปูว่า
นั่น
คันคันให้เว้าภาษาบาลีสิง่ายกว่าแม่นบ่ปู่
เอา
ครับผม
ค่ะค่ะขอขอบคุณขอบคุณปู่เด้อ
โชคลาภเด้อให้
ครับผม
ครับ
เจริญ
ที่เป็นสะพาน
ขอบคุณปูหลายๆครับ
โชคให้ลาภ
บุญให้
ผมปู
ไป
เอฟ ซี
สามแปด
ก็ไป
ครับ
นั่น
ไปนี่แค่นั้นแหละ
นั่นปู่ว่าให้โชคให้ลาภทุกคนเด้อว่าซั่น
สาธุครับผมสาธุสาธุเอาพี่น้องเอาเข่งเข่งครับผม
สาธุสาธุ
นี่แค่นั้นแหละ
ขอบบุญขอบ
ค่ะ
ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางจาก
ผู้เบิ่งตลอดก็สิได้หลายเนาะปู่เนาะ
โอ้ยทุ่มเขาเจ้าซื้อประจำอยู่นี่หลายเด้อ
ปู่สามแปดเฮ้าแล้วนะครับก็หวังว่า เอฟ ซีทุกท่านคือสิแคปหน้าจอ
ฮอดเวียงจันทน์พุ่นอยู่นี่
โอ
ไว้แล้วนะครับ ตัว
้
เวียงนอกพุ่น
เลขเนาะ อ่าโค้งสุดท้ายครับมื้อนี้เป็นโค้งสุดท้ายอีหลีออล้อว่าซั่นปู่ว่า
นี่ เขาให้ เขาเงินมาส่งพร้อม
โอ้ทางลาว
เอาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นปู่มั่นใจคักนะครับ
เมืองนอก โอ
นอก
เอาสุด้ท้ายนี้ให้เอฟ
เขาก็เห็นอยู่นอก
ซี ทุกท่านนะครับสุขๆมันๆร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งนะครับ
โอ้ เนาะปู่ผู้ใดติดตามปู่สามแปดถือโลด
สุขๆมันๆนำกัน
นั่นเนี่ยใครเห็นซุ่มคลิปซุ่ม
สุดท้ายนี้ให้พี่น้องเฮา
มันออกมามันก็แม่นหมด
อยู่ดีมีแห้งอย่าเก็บอย่าไข้อย่าป่วยร่ำรวยร่ำรวยเงินล้านทุกท่านนะครับเด้อ
เขาเจ้าใจง่ายเขาเจ้าว่าถึงก็เห็นว่าจะวิ่งถึงเรียก
ลูกญาติมื้ออื่นปู่โทรหาหนู
สวัสดีครับ